ก็มีน้องๆใน TikTok ถามมาเหมือนกันนะครับว่าระหว่างขงเบ้งกับสุมาอี้เนี่ย ถามว่าใครเก่งกว่ากันนะ ผมก็คงต้องตอบว่าคงสูสีกันนะคู่ขี้ดูดีกันมากทีเดียวระหว่างขงเบ้งกับสุมาอี้นะเพียงแต่ว่าจังหวะที่ สุมาอี้เจอขงเบ้งเนี่ยขงเบ้งเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่าแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่ผ่านศึกกลำศึกมาเยอะนะฮะถ้าเป็นมวยก็ถือว่าขงเบ้งนี่กรอบเต็มทีแล้วนะเพราะฉะนั้นเข้าสู่ช่วงปลายของอาชีพกุนซือแล้วนะแต่ว่าผิดกับสุมาอี้นะสุมาอี้นี่น่าจะอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะฮะสู่เข้าสู่ช่วงที่เขา กำลังพุ่งกำลังรุ่งนะ ผิดกับขงเบ้งที่อยู่ในช่วงขาลงแล้วเพราะฉะนั้นนี่ ก็ถือว่า มวยเก๋านะฮะกับมวยดาวรุ่งนะประชันกันยังไงก็ถ้าใช้ร่างกายบดเข้ากันนี้ก็คงจะต้องลำบากเหมือนกันนะ สถานะก็ต่างกันนะขงเบ้งอยู่ในสถานะที่ต้องบุกจะต้องรุกนะฮะ ต้องการที่จะเอาชนะอย่างเร่งรีบอย่างเร่งด่วนนะเพราะว่า ความต้องการในการยึดครองดินแดนเนี่ยขงเบ้งมีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้เวลาให้มันน้อยที่สุดนะผิดกับสุมาอี้นะสุมาอี้นี่ถือว่ายังเหลี่ยงเลี้ยงนะยังใจเย็นได้นะเพราะฉะนั้นนี่ ยังรอโอกาสรอเวลาใช้ความอดทนรอได้เพราะฉะนั้นนี่ จะต่างกันนะเพราะฉะนั้นนี่ พูดถึงตรงนี้นี่สุมาอี้จะเหนือกว่าตรงนี้นะเพราะฉะนั้นนี่แต่ว่าในเรื่องของฝีมือเนี่ย ถ้ามองย้อนกลับไปสัก ก่อนหน้านี้สักหน่อยนะถ้าเป็นช่วงที่ขงเบ้งกำลังรุ่งๆอยู่นะแล้วเจอสุมาอี้นี่โอ้โห คงจะสนุกสนานนะฮะทั้งเล่ห์เหลี่ยมทั้งกลอุบายทั้งตำราพิชัยสงครามนะโอ้โหผมว่าคง ขุดกันขึ้นมาห้ำหั่นกันน่าดูเพราะฉะนั้นนี่โอ้โหสนุกคู่นี้ถือถือเป็นมวยถูกคู่นะเพราะฉะนั้นนี่ พลาดไม่ได้ฮะระหว่างขงเบ้งกับสุมาอี้นะยังไงรบกวนกดติดตามนะแล้วก็กดหัวใจกดคอมเมนต์ด้วยยิ่งดีนะครับ ครับสวัสดีครับ